นี่นะคะดอกของต้นอีบุก หรือว่าต้นบุกนะคะ ส่วนนี้ก็ต้นของมันนะคะ ตั้งน้ำใส่มะขามเปียกนะคะ สวัสดีค่ะพบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูนะคะ ค่ะวันนี้สาวปูพามาหาต้นบุกนะคะ ต้นอีบุก หรือเรียกว่าบุกนะคะ นี่เลยจ้าหาผักพื้นบ้านกินได้นะคะ นี่ดอกมันนะคะทุกคน ดอกใหญ่มาก หากับข้าวรอบๆบ้านกันอีกนะคะ นี่เลยจ้าต้นขนาดนี้ยังแกงได้อยู่เลยนะคะ แต่ต้นมันไม่ใหญ่นะคะ เอาดอกมันด้วยนะคะรวมกับต้นจะได้พอแกง นี่นะคะดอกของต้นอีบุก หรือว่าต้นบุกนะคะ ส่วนนี้ก็ต้นของมันนะคะ ออกแถวบ้านสาวปู ต้นจะไม่ใหญ่นะคะ สาวปูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบุกชนิดนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะคะ บางสายพันธุ์ต้นจะใหญ่มากเลย มาค่ะมาเก็บกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คันนะคะก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือก่อนเลย จะถุงมือผ้าหรือถุงมือ อะไรก็ได้นะคะ นี่เลยจ้า เอาต้นมันก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เกะกะ นี่เลยจ้ะ นี่นะคะ มันจะมียางที่คันนะคะต้นบุก ก่อนจะแกงเราจะไปทำให้มันหายคันกันก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันคันนะคะเราจะไม่ล้างนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำแล้วก็ต้มเลยนะคะ นี่ยังเป็นต้นอ่อนต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ นี่เลยจ้า นี่ดอกของต้นอีบุกนะคะ สาวปูจะตัดนี่ออกมาแล้วนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะผ่าเอาด้านในนะคะ ตรงนี้คือส่วนที่กินได้นะคะ เราจะเอาตรงนี้นะคะไปแกง นี่นะจ๊ะ ใหญ่มากๆ แต่ใช้ไม่ได้นะคะส่วนนี้ เราจะขูดเอาข้างในมันออกนะคะ เอาแต่เฉพาะที่แข็งๆ นี่นะคะเราจะหั่นเป็นท่อนๆ เพื่อจะได้ปอกง่ายๆหน่อยนะคะ นี่เลยจ้าเราปอกเลยนะจ้า อย่างนี้นะจ๊ะ หั่นเป็นท่อนนะคะ พอดีแกง นี่นะคะเมื่อเราขูดด้านในจนเหลือแต่ส่วนที่มันแข็งๆแล้วนะคะ เราก็หั่นเลยนะคะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวสาวปูต้องไปเดินหาอีกสักหน่อยนะคะเผื่อจะมีอีก ถ้าไม่มีก็เอาไปแกงแค่นี้นะคะ ไปจ้าไปกันต่อเลยจ้า สาวปูเดินหาต้นบุกซะเหนื่อยเลยนะคะทุกคน ไม่มีนะคะ แถวบ้านสาวปูหายากมากเลย สรุปว่าได้แค่นี้ก็แกงแค่นี้นะคะไปจ้าเดี๋ยวเราจะเอาไปแกงกันนะคะ สาวปูย่างปลากระเบนก่อนนะคะทุกคน พอดีซื้อปลาย่างมาแต่มันไม่แห้งนะคะต้องเอามาย่างใหม่ก่อนนะคะ ตั้งน้ำใส่มะขามเปียกนะคะ ต้มกำจัดความคันของต้นบุกก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่อีบุกลงไปเลยนะคะ หรือว่าต้นบุกนะจ๊ะ ต้มทั้งต้นทั้งดอกรวมกันลงไปเลยนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปแกงเราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะต้นอีบุกหรือว่าต้นบุกนะคะ พร้อมดอกมันนะคะ สาวปูลวก ล้างความคันออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาย่างค่ะวันนี้เราจะมาแกงส้มอีบุกกับปลาย่างนะคะ เครื่องแกงส้มกับกะปิ เกลือน้ำตาลและมะนาวนะคะ ตั้งน้ำแกง ละลายพริกแกงส้มกับกะปิลงไปนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดใส่ผักลงไปนะจ๊ะ ตามด้วยปลาย่างเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล แล้วก็มะนาวนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกงส้มอีบุกใส่ปลาย่าง ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ